أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ อ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีม บินอับดิสซามัด ตอนนี้ก็เป็นการนำอ่านจาก หนังสือ ตัฟซีรอิบนิกะซีร ซึ่งเขียนโดยอิหม่ามอิสมาอิลอิบนีอุมัรอิบนิกะซีร เรียบเรียงโดยเชคซอฟีรเราะห์มานอัลมุบารักฟูรี แปลเป็นภาษาไทยโดยอาจารย์ชากิรินบุญมาเลิศ ตัวนี้ก็เป็นการนำอ่านใน ซูเราะฮฺอัลบะเกาะเราะฮฺ อายะห์ที่14ถึงอายะห์ที่16 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. และเมื่อพวกเขาพบกับบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาก็กล่าวว่าเราได้ศรัทธาแล้ว และเมื่อพวกเขาได้ร่วมอยู่กับบรรดาหัวโจกของพวกเขาแต่ลำพัง พวกเขาก็กล่าวว่าที่จริงเรายังอยู่กับพวกเจ้า แท้จริงเราเพียงแต่เป็นผู้เย้ยหยันเท่านั้นอัลลอฮุยัสตะฮซิอุบิฮิมวะยะมุดดุฮุมฟีตุอยานิฮิมยะอมะฮูน อัลลอฮ์ทรงเย้ยหยันพวกเขาและจะทรงยืดเวลาให้แก่พวกเขาจมปลักอยู่ในการละเมิดต่อไป เล่ห์กลของพวกมุนาฟิกีนและการหลอกลวงของพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าเมื่อพวกมุนาฟิกีนเหล่านั้นได้พบบรรดามุมินีน พวกเขาก็กล่าวว่าเราได้ศรัทธาแล้ว และพยายามแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาศรัทธามีความสนิทสนมกับผู้ศรัทธามีความโปร่งใส ทั้งนี้เพื่อทำกลลวงบรรดาผู้ศรัทธา เป็นการกลับกรอกหน้าไว้หลังหลอกแสดงและปิดบังความจริงเอาไว้เพื่อพวกเขาจะได้มีส่วนร่วมกับผู้ศรัทธาในความดีที่ผู้ศรัทธาประสบและทรัพย์สินที่ได้จากสงคราม ส่วนข้อความของอัลกุรอานที่ว่าวะอิซาคอลาอิลาชายาตีนิฮิม หมายถึง เมื่อพวกเขากลับไปอยู่กันตามลำพังในหมู่พวกเขาหรืออยู่กับหัวหน้าหรือหัวโจกของพวกเขาที่เป็นทั้งพวกบูชาเจวิตด้วยกันและพวกกลับกรอกด้วยกันหรือบาทหลวงชาวยิว ความหมายของคำว่าชยาตีนุลจินนิวัลอินส์ หัวโจกหรือหัวหน้าที่เป็นจินและมนุษย์ อิบนุญะรีรได้กล่าวว่าชยาตีนคือทุกสิ่งที่ดื้อดึงดื้อรั้น ซึ่งจะมีทั้งจากมนุษย์และจากยินดังเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا และในทำนองนั้นแหละเราได้ให้มีศัตรูขึ้นแก่นบีทุกคนคือบรรดาชัยฏอนมนุษย์และยิน โดยบางส่วนของพวกเขาจะกระซิบกระซาบกับอีกบางส่วนซึ่งคำพูดที่ตกแต่งเพื่อเป็นการหลอกลวง จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลอันอามอายะห์ที่112ความหมายของคำว่าอัลอิสติฮซา การเย้ยหยันดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่ากอลูอินนามะอะกุม มุฮัมมัดอิบนุอิสฮากได้รายงานมาจากอิบนุอับบาสว่าความจริงเราเป็นเช่นเดียวกับพวกท่านอินนามานะฮนุมุสตะฮซิอูน คือที่จริงที่เราทำไปนั้นเพื่อเป็นการเย้ยหยันพวกนั้น ทำเล่นกับพวกนั้นเท่านั้นไม่ได้จริงใจอะไรเลย อัตตอฮากได้กล่าวโดยเอามาจากอิบนุอับบาสเกี่ยวกับดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า อินนามานะฮนุมุสตะฮซิอูนนั้นว่าพวกเราเยาะเย้ยพวกของมุฮัมมัดเท่านั้น และเช่นเดียวกันโรเบิร์ตอิบนุอานัสและกอตาดะห์ก็กล่าวเช่นนั้น และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสโต้ตอบที่ตรงกันข้ามกับการกระทำของพวกเขาว่าอัลลอฮุยัสตะฮซิอุบิฮิมวะยะมุดดุฮุมฟีตุยานิฮิมยะอ์มะฮูน อิบนุญะรีรได้กล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้ทราบว่าแน่นอนพระองค์เป็นผู้ทำกับพวกเขาในวันกิยามะห์ตามที่พระองค์ผู้ทรงสูงส่งได้ตรัสไว้ว่า يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمن وظاهره من قبله العذاب. วันที่พวกกลับกรอกชายและพวกกลับกรอกหญิงจะกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่า จงมองมายังเราเถิดเพื่อเราจะได้รับแสงสว่างของพวกเจ้าด้วย จะมีเสียงกล่าวว่าจงหันหลังกลับไปทาง ข้างหลังของพวกเจ้าเพื่อแสวงหาแสงสว่างเอาเองขณะนั้น ก็จะมีกำแพงที่มีประตูบานหนึ่งขวางกั้นระหว่างพวกเขา ด้านในของมันนั้น มีความเมตตาและด้านนอกของมัน ด้านของพวกกับกรอกมีการลงโทษ จากอัลซูเราะห์อัลฮะดีษอายะห์ที่ 13 และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอีกว่า วะลายะฮซะบันนัลลซีนะกะฟะรูอันนะมานุมลีละฮุมค็อยรุลลิอันฟุซิฮิม อินนะมานุมลีละฮุม ลิยัซดาดูอิซมา และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นจงอย่าได้คิดเป็นอันขาดว่าที่เราประวิงเวลาให้แก่พวกเขานั้นเป็นการดีแก่ตัวของพวกเขา แท้จริง การที่เราประวิงเวลาให้แก่พวกเขานั้นเพื่อพวกเขาจะได้เพิ่มพูนบาปกรรมเท่านั้น จนจบอายะห์ซูเราะห์อัลอิมรอนอายะห์ที่178เขาอิบนุญะรีรได้กล่าวว่าที่กล่าวมานี้และอายะห์ที่คล้ายๆกันนี้ถือเป็นการเย้ยหยันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่พวกมุนาฟิกีนและพวกที่ทำชิริก เล่ห์กลของพวกมุนาฟิกีนและสภาพของพวกเขา นี่เป็นการบอกกล่าวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าความจริงพระองค์เป็นผู้ตอบแทนพวกเขาด้วยการตอบแทนแบบเย้ยหยัน ลงโทษพวกเขาอันเนื่องจากการตลบตะเลงหลอกลวงโดยเป็นการบอกโดยใช้คำที่เหมือนกับคำที่พระองค์ทรงใช้อธิบายพฤติกรรมของพวกเขา ซึ่งทำให้พวกเขาสมควรได้รับการลงโทษ ถึงแม้ว่าตามความหมายจะแตกต่างกันเป็นสองความหมายก็ตาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่าวะยะซาอุซัยยิอะตินซัยยิอะตุฮุมมิสลุฮาฟะมันอาฟาวะอัศละฮะฟะอัจรุฮุอะลัลลอฮ์ และการตอบแทนความชั่วก็คือความชั่วเยี่ยงเดียวกัน แต่ผู้ใดอภัยและไกล่เกลี่ยคืนดีกันรางวัลตอบแทนของเขาอยู่ที่อัลลอฮ์จากอันก่อนซูเราะห์อัชชูรออายะห์ที่40อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสอีกว่าฟะมันอิอ์ตะดาอะลัยกุมฟะอ์ตะดูอะลัยฮิ ดังนั้น ผู้ใดละเมิดต่อพวกเจ้าก็จงโต้ตอบพวกเขา จากอันก่อนซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่194คำแรกสำหรับการความอธรรมส่วนคำที่สอง สำหรับความเที่ยงธรรมทั้งสองคำนั้นถึงแม้จะมีถ้อยคำสอดคล้องกันแต่ความหมายมันต่างกัน อิบนุญะรีรได้กล่าวว่าในอายะห์อื่นๆที่คล้ายกันบรรดาอุลามะก็ได้อธิบายความหมายในทำนองเดียวกันนี้เพราะว่าเล่ห์กลการหลอกลวงการดูถูกเหยียดหยามโดยการทำเล่นๆเป็นลักษณะที่ใช้กับอัลลอฮ์ผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงสูงส่งไม่ได้ตามมติของปวงปราชญ์ โดยการล้างแค้นตอบโต้ด้วยความเที่ยงธรรมและเป็นการตอบแทนถือว่าทำได้ในเรื่องดังกล่าว การยืดเวลาการละเมิดและการจมปลักอยู่ในการละเมิด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะยะมุดดุฮุมฟีตุอยานิฮิมยะมะฮูน อัสซุดดีได้รายงานจากอิบนุอับบาส อิบนุมัสอูดและซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงข้อความอันกล่าวที่ว่า วะยะมุดดุฮุม คือพระองค์ทรงยืดเวลา หรือประวิงเวลาให้แก่พวกเขา จากตัฟซีรอัตตบารีเล่มที่1หน้าที่311มุญาฮิดกล่าวว่า พระองค์ทรงเพิ่มเวลาให้แก่เขา จากตัฟซีรอิบนุอบีฮาติมเล่มที่1หน้าที่7อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า อายะซะบูนะอันนะมานุมิดดุฮุมบิฮิมิมมาลิวะบานีน นุซาริอุละฮุมฟิลค็อยรอตบัลลายัชอุรูน พวกเขาคิดหรือว่าแท้จริงสิ่งที่เราได้ยืดเวลาให้แก่พวกเขานั้น พวกเขาคิดหรือว่าแท้จริงสิ่งที่เราได้ยืดเวลาให้แก่พวกเขาเช่นทรัพย์สมบัติและลูกหลานนั้นถือเป็นการเร่งให้ความดีแก่พวกเขากระนั้นหรือ เปล่าเลยแต่ทว่าพวกเขาไม่รู้สึกหรอกจากอันของซูเราะห์อัลมุอ์มินูนอายะห์ที่55อิบนุญะรีรได้กล่าวว่าที่ถูกแล้วเราเพิ่มเวลาให้แก่พวกเขาโดยการประวิงเวลาให้ อิบนุญะรีรได้กล่าวว่าที่ถูกแล้วเราเพิ่มเวลาให้แก่พวกเขาโดยการประวิงเวลาให้ปล่อยให้พวกเขาอยู่ในความหลงผิดดื้อดึงดังที่อัลเลาะห์ได้ตรัสว่าวะนุกัลลิบุอัฟอิดะตะฮุมวะอับซอเราะฮุมกะมาลัมยุมินูบิฮิอัวละมัรเราะติวะนะซารุฮุมฟีตุอยานิฮิมยะมะฮูน และเราจะพลิกหัวใจของพวกเขาและตาของพวกเขาเช่นที่พวกเขาไม่ได้ศรัทธาต่อสิ่งนั้นในครั้งแรก และเราจะปล่อยให้พวกเขาระเหเร่ร่อนอยู่ในความละเมิดของพวกเขาต่อไปจากอันก่อนซูเราะห์อัลอันอามอายะห์ที่110คำว่า อัตตุอยานุคือ การเลยขอบเขตของสิ่งหนึ่งไปดังเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอินนะมาลัมมาฎฆัลมาอุฮะมัลนากุมฟิลจาริยะห์ เมื่อน้ำท่วมสูงขึ้นแท้จริงเราได้บรรทุกพวกเจ้าไว้ในเรือของนูฮ์จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลฮากอายะห์ที่11อิบนุญะรีรได้กล่าวว่าอัลอัมมะแปลว่าการหลงผิด มีคำกล่าวว่า อุมูฮัน อามาฮันยะมุฮูอามิฮะฟูลานุน เมื่อเขาได้หลง เขาอิบนุญะรีรได้กล่าวว่าและดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูที่ว่าฟีตุอายานิฮิมยะมะฮูน อยู่ในการหลงผิดปฏิเสธศรัทธาซึ่งความสกปรกได้ครอบงำพวกเขาเอาไว้ทำให้เขาทำชั่วมากขึ้นหลงอยู่ในการหลงผิดหาทางออกไม่พบ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปิดหัวใจเขาประทับตราไว้แน่นเปิดไม่ออกตาบอดถูกปิดหาทางนำไม่พบ มองไม่เห็นความดีและไม่ได้รับทางนำจากตัฟซีรอัตตบารีเล่มที่1หน้าที่309อายะห์ที่16 أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين ชนเหล่านี้แหละคือผู้ที่ซื้อทางผิดด้วยทางถูกดังนั้นการค้าของพวกเขาจึงไม่มีกำไร และพวกเขาก็ไม่เคยเป็นผู้รับเอาทางที่ถูกเลย อัสซุดดีได้รายงานไว้ในหนังสือตัฟซีรของเขาโดยเอามาจากอิบนุอับบาส อิบนุมัสอูดและจากซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งเกี่ยวกับดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูที่ว่าอุลาอิกัลลซีนะอัชตะรวุดฎอลาละตะบิลฮุดา ว่าพวกเขาได้เอาการหลงผิดและทิ้งทางนำที่ถูกต้อง มุญาฮิดกล่าวว่าพวกเขาได้ศรัทธาแล้วกลับไปเป็นเสียศรัทธาอีกครั้ง กอตาดะห์ได้กล่าวว่าพวกเขาชอบการหลงผิดมากกว่าทางนำที่ถูกต้อง และสิ่งที่กอตาดะห์ได้กล่าวไว้คล้ายกับความหมายดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูที่เกี่ยวกับกลุ่มชนชาวซามุดที่ว่า وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى และส่วนพวกซามุดนั้นเราได้ชี้แนะให้แก่พวกเขา แต่พวกเขาชอบเลือกเอาอาการตาบอดมากกว่าการอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง จากอันของซูเราะห์ฟุศซิลัตอายะห์ที่17สรุปคำพูดของนักอธิบายอัลกุรอานตามที่ได้กล่าวมาแล้วคือพวกมุนาฟิกินนั้นได้หันเหออกไปจากทางนำไปสู่การหลงผิด เอาความจริงมาขัดขวางทางนำ เอาความหลงผิดมาขัดขวางทางนำนั่นก็คือความหมายดำรัสของอัลเลาะห์ที่ว่าอุลาอิกัลลซีนัชตะรวุดฎอลาละตะบิลฮุดา เมื่อพวกเขาได้ขายทางนำเพื่อแลกกับความหลงผิดด้วยราคาอันเล็กน้อยและที่มีลักษณะไม่ต่างกันก็คือคนที่เคยศรัทธาแล้วก็กลับไปสู่การปฏิเสธศรัทธาอีกดังที่อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ว่า ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم นั่นเป็นเพราะพวกเขาศรัทธาแล้วก็ปฏิเสธศรัทธาดังนั้นจึงถูกผนึกบนหัวใจของพวกเขา จากอันวาสุเราะห์อัลมุนาฟิกูนอายะห์ที่3 คือพวกเขาชอบการหลงผิดมากกว่าทางนำดังสภาพของกลุ่มหนึ่งในหมู่พวกเขาเพราะพวกเขาแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มหลายพวกด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตรัสว่าฟะมาเราบิฮัตติจารอตุฮุมวะมากานูมุฮตะดีน คือการค้าของพวกเขาไม่ได้รับผลกำไรและพวกเขาก็ไม่ได้เป็นผู้อยู่ในทางนำคือไม่ฉลาดในการกระทำ อิบนุญะรีรได้รายงานมาจากกอตาดะห์เกี่ยวกับดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าฟะมาเราบิฮัตติจารอตุฮุมวะมากานูมุฮตะดีน ว่าขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกท่านได้เห็นพวกเขาออกไปจากทางนำไปสู่การหลงผิด ออกจากกลุ่มคนส่วนใหญ่ไปสู่กลุ่มเล็กๆออกจากความปลอดภัยไปสู่ความหวาดกลัวและออกจากสุนนะไปสู่การอุตริกรรมจากตัฟซีรอัตตบารีเล่มที่1หน้าที่316อย่างนี้แหละที่อิบนุอบีฮาติมได้รายงานเช่นเดียวกันนี้จากตัฟซีรอิบนุอบีฮาติมเล่มที่1หน้าที่60วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์